ไม่ได้
สวัสดีจ้า
ทำไมตอนทำมันได้
ตัวเราใหญ่นะ ฮะ
เหมือนอันนี้เปิดได้นะ
ได้มันเปิดได้เปิดไม่ต้อง
เห็นไม่เห็นใช่ไหม มันชน background
ตัวมันใหญ่ มันก็ใหญ่
โอ๊ยเวียนหัวว่ะ
แป๊บนึง มึงกับมึงไป มันจะไปจะออก
อ่ะมายืนบังฉันอีกละ เธอยืนหลัง ยืนกลับไปยืนข้างหน้าปะ ใครลงหัวเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่หัวหนูหัวเขา
<laughs>
เริ่มนะจ๊ะ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมอะไรจ๊ะ
วันนี้เหรอครับ
มันเสียงเปลี่ยน
วันนี้เรามาอยู่กับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สุดๆกับแบรนด์ที่คุ้นเคย
เออ
Friendly Me วันนี้ผมก็มาถือเวย์โปรตีนเช่นเดิม
เออ
นี่ มี 2รสแบบเดิม
รถแรก ยังไงบ้างรถแรกเลย
รสแรกต้องบอกรสนี้ก่อนเลย รสนี้มาจากความชอบช็อกโกแลตของผม นั่นก็คือ Friendly Me Dark Cocoa Plant Protein อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น plant based ด้วย
เออ
ใครที่แบบอยากกินแบบจากพืชก็สามารถอันนี้ได้เลย กินง่าย แล้วก็ช็อกโกแลตพรีเมียม
อ่า
ส่วนอันนี้บอกเลยว่ากินง่ายยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น
เออ
Clear Protein Blue Bubble Gum บอกเลยว่าเป็นโปรตีนใสแบบที่กินเข้าไปแล้วแบบลื่นคอ
เออ
เช่นเดียวกับสมูทตี้เลย
ที่การกินยังไงบ้างกินยากไหม
วิธีการกินก็คือแค่ฉีกซองใส่น้ำ อิ่มอร่อยทั้งวัน
เออ
ครบจบในซองเดียว
เออ
เป็นไงบ้างการร่วมงานมาตลอดทั้งปีกับแบรนด์นี้
เอาจริง
วางได้ลูกวางได้
สุดซึ้งกับแบรนด์นี้ สุดซึ้งแบบสุดใจ เพราะว่า Friendly Me เป็นเหมือน การก้าวเดินเข้ามาก้าวแรกของภูแล้วกัน
ครอบครัว
ที่ ตอนนั้นก็คือเป็นการถ่ายที่ใหม่มากกับภูที่เป็นการแบบ โชว์แบบซิกแพค
Oh my god
เย้ กับเวย์โปรตีน ก็เลย ดีใจแล้วก็เหมือน
โตไปพร้อมๆกันเนาะ
อยากจะอยู่กับแบรนด์นี้ไปเรื่อยๆต่อไปในปีหน้าด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งวันนี้เราก็จะโชว์ผลลัพธ์ที่เรากินมา
ไหนดูสิ
เออเออ
ง่าย
วางได้ลูกวางได้วางได้
เอ้ามันต้องโชว์สิเพราะว่า เออเออเออ
โชว์เยอะมันจะไม่ได้
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรากำลังเก็บตัว
ทำไมอ่ะ
เออ
เพื่อสิ่งใหม่ๆอยู่
อ๋อเพื่อวันที่28อะเหรอ
มกรา
28ไหนไม่รู้เรื่องอะไรเลย I don't know I don't know
นี่เขาพูดไปแล้วเมื่อกี้
เขาบอกแล้ว
ไม่งั้นไม่งั้นเอาวันนี้กลับมางานวันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง
งานวันนี้เราเตรียมเอาจริงคือผมเตรียมเพลงที่ไม่ได้ร้องมานาน
อ่า
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมไม่เคยร้องในไทยมาก่อน
อ่า
spoil นิดนึงว่ามันไม่ใช่เพลงของผม
อะไรกัน
อ่ะ
มันไม่ใช่เพลงของผมแต่ว่าเป็นเพลงที่เหมือนแฟนๆก็อยากฟัง
อ่า
ผม ผมเคยเอาไปร้องที่จีน
อ่า
อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากเมื่อวานเป็นวันครบรอบ2ปีของด้อมผมเอง เป็นแบบ Hooper
อ่า
Second Anniversary วันนี้ก็เลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้
อ่า
พร้อมความหมายดีๆยังพูดไม่ได้
แล้วเราจะพูดชื่อเพลงได้ยังหรือว่าไง ไม่เราโปรยมาประมาณ6คำใบ้แล้ว
6คำใบ้แล้ว
เออ
อ่ะงั้นบอกก็ได้
เออ ขอร้อง
ไม่ใช่เพลงของใครที่ไหนเป็นเพลงของ พี่สาวสุดสวยทั้งสองคน
อ่า
พี่ลูกหมีซอนย่านะครับกับเพลงอย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอ ก็วันนี้อยากจะมาร้องเพลงของพวกพี่ๆเขาที่ไทยเป็นครั้งแรก
เออตื่นเต้นไหมคะ
ก็รอติดตามนะจ๊ะบอกเลยจะร้องอย่างสุดซึ้ง
ปัดคำถามเลย
<laughs>
เออ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมจะต้องมาร้องเพลงของ พี่สาวทั้งสอง
ตื่นเต้นไหมก็เป็น เพลงที่เนื้อเนี่ยติดหูอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าค่อนข้างจะใช้พลังเสียง
สักท่อนไหมสักท่อนไหม สักท่อนตรงนี้ไหม
เขียนเพลงนี้ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ที่เหลือต้องไปติดตามนะจ๊ะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวรอ
<laughs> เฮ้ยผมขายหล่อนะวันนี้คุณจะมาขำผมไม่ได้
แป๊บหนึ่งก็ไม่ได้มีใครบอกให้เล่นตลกเลย
นี่ผมมาขายหล่อเต็ม
ให้เกียรติหน่อยเอามือลง
เออเออ
ๆ โอ้โหมาแบบสูตรขาวยิ่งกว่าพี่ชาวี พี่ชาวีจะใส่สูตรมาทำไม
แล้วบอกจะไม่ตลก
<laughs> ไม่ตลกเลย
อ่ะเห็นเมื่อกี้เพื่อนเขามี ฟิตหุ่นแอบซุ่มฟิตหุ่นเราอะคะ
ผมเรียกได้ว่า ฟิตเพื่อสิ่งใหม่ๆในปีหน้าที่ทุกคนอาจจะได้ไปในวันที่ 28 มกราคม
ไม่ว่างซะด้วย
อ้าวไม่ว่างไม่ได้นะนี่ เดี๋ยวจะไปตามถึงที่เลย
เป็นไงบ้างเอา spoil วันที่28ก่อนเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
28 นะครับ 28 ก็น่าจะได้เห็น line up ใหม่ของ Change 2561 ทั้งปีหน้านะครับแล้วก็ มีศิลปินมากมายที่วันนี้พวกเราได้เพิ่งโพสต์รูปโปรไฟล์ใหม่ไป ส่วนผมเนี่ยรูปโปรไฟล์ก็ได้รับบทเป็นหมวยคนเซะ
อะไรนะ
หมวย
โอ้ดีเดี๋ยวแม่โทรมา
หมวยคนเซเมคนสวย เย้
แม่โทรมาละ
มันจอยเกินนะ
ปิดประตู
ค่อนข้างจะเป็นเมคคนสวยเพราะว่าในรูปโปรไฟล์ที่เพิ่งถ่ายไปของปีนี้เนี่ยเป็นการเอาผมลงเข้ามา แล้วคู่กับคุณพาเวลนเรศที่ก็เอาผมลงเหมือนกันเรียกได้ว่าแข่งกันสวยในปีหน้า
ไม่ถือว่าปิด
ผมยาวสุดๆไปเลย
แล้วเราสวยไหม
สวยไหม
สวยอยู่แล้ว
เมื่อกี้บอกมาหรอ
งงไปหมดแล้ว
ผมไปเจอแฟนคลับหล่อมากค่ะพี่คนสวย
กลับมาเรื่องซีรีส์ ศิลปินให้มาด่าศิลปินนะศิลปินเสียงดังเป็นไงบ้างตามหาหัวเจอครบหรือยัง
ตามหาหัวมีหลายหัวของแม่ซื้อมาก ตุ๊กตาเสือกบาลก็ตอนนี้ EP 8กำลังจะ EP 9บอกเลยว่า EP 9เนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก คือเอาจริงผมเนี่ย มารอดูเพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศมา ไปทั้งอิตาลีแล้วก็ เซี่ยงไฮ้ก็เลยไม่มีโอกาสได้อยู่ที่ไทยแล้วแบบดูพร้อมกับทุกคน
แต่เราดูผ่านแอปได้เนอะ
มันเหมือนห่าง
หมายถึง
มันเหมือนห่างไกลไงเหมือนห่างไกลใจมันไม่สื่อถึงคนที่ไทยEP 9เนี้ยบอกให้เลยว่ากลับมาดูพร้อมกับทุกคนที่ไทย และ EP นี้เป็น EP ที่ มีซีนที่ทุกคนอาจจะรอคอย เพราะท้าย EP 8เนี่ยคือน้องทูบเนี่ยเขาได้ ใช้ความกล้าหาญเข้าไปในบ้านหมอผีที่ศรีสะเกษ แต่เป็นหมอผีที่ตายไปแล้ว พอเข้าไปกับพี่สิงหาก็เลยโอ้ไม่เจออะไรเลย
จบแล้วเหรอ EP 9 ข้ามไป10เลยได้ไหม
มา EP 8อันนี้ท้าย EP 8อยู่ก็เข้าไปกับพี่สิงหาแล้วไม่เจอก็เลยต้องปล่อยมือจากพี่สิงหา แล้วก็ไล่พี่สิงหาไปอยู่นอกบ้าน ก็เลยเห็นเลย
เห็น
เห็น
ข้ามไป EP 10ไม่แต่หลายคนก็ชอบใน EP 8ที่เราผูกผม
อ๋อใช่เป็นบอกให้เลยว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในซีรีส์ที่จะเห็นหน้าผากของน้องทูบเพราะนอกนั้นเป็น coconut hairstyle
ผมมา ทำไม มันเป็นไงบ้างพอเอาผมขึ้นผูกจุกหลายคนรู้สึกว่า
ผมขึ้นปั๊บกลายเป็นน้ำพุเลย เป็นน้ำพุคู่กับพี่น้ำปิง เพราะว่าเป็นผมทรง fountain น้ำพุ
จริงๆน่าจะอยู่ไทยมากกว่านี้นะภาษาอังกฤษคำปู
ปีหน้าภูจะเลิกพูดไปเรื่อยไหมลูก
ปีหน้าเลิกพูดไปเรื่อยไหมปีหน้าอาจจะพูด ไปเรื่อยๆเลย ยิ่งกว่านี้ เพราะว่าถ้าผมหยุดพูดเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะแบบสิ้นใจกันมันจะหล่อเกิน
แต่อย่างในเรื่องนี้เขาบอกว่าเราค่อนข้างพูดน้อยแต่เราพูดยาวหมายถึงว่าพูดน้อยแต่พูดยาว
บทยาวบทยาว
หมายถึงในไหน
ในเรื่องเนี่ย
พูดยังไงนะพูดน้อยแต่พูดยาว
หมายถึงว่าไม่ได้พูดไปเรื่อยแต่พูดแต่บทมันยาวอะไร อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่มีบทอันนี้พูดไปเรื่อยเลย
ไม่
มันขัดไหมในซีรีส์กับตัวจริงเนี่ยมันขัดไหมมันขัดไหม
มันขัดไหมเหรอ
เออมัน
มันเหมือน
อึดอัดไหมลูก
เราเป็นนักแสดงเราเล่นได้ทุกบทบาทอยู่แล้ว
ลองเป็นทูบตอนนี้สิ
สวัสดีจ้ามัมมี่ อันนี้ไม่ใช่ทูบอันนี้พูดเลย
ผู้หญิง กู กูจะบ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สวดมนต์ไงเป็นทูบเป็นทูบ
ตอนนี้
เฮ้ยอย่าขำกันสิผมอุตส่าห์ขายหล่อเนี่ย
คนเดียว คนเดียว
แป๊บนึงนะ
เออ
นี่คือหนูบอกว่าหนู keep character ขายหล่อมา
ใช่วันนี้คือ มาแบบเต็ม
รู้แล้วย้ำสี่รอบแล้วรู้แล้ว
พี่นะพาผมแบบหลุดไปทาง comedy กัน
อ่ะกลับมาเรื่องซีรีส์แต่เราชอบอ่อยเขาบ่อยมาก
เออ
อุ๊ย
เรียกไม่ได้เรียกว่าอ่อย
อ่าเรียกว่าอะไร
เรียกว่าเป็นพระเอกธงเขียว
อ่ะเราเป็นพระเอกเหรอเรื่องเนี้ย
แน่นอน
ไม่มีพี่อยากมาถามไงแต่คนยังเถียงแต่ว่าสรุปเราอะไรเป็นพระเอกหรือเป็นนายเอก
เออ
ครูพาเวล
เอาไม่ใช่พาเวลพูเหรอ
ไม่เอ้าไม่ใช่พาเวลพู
พาเวลพูไม่ใช่เหรอ
ทำพี่ชอบทำให้ผมหลุด character ผมอุตส่าห์ keep cool มานิ่งๆ
ไม่แต่แฮชแท็กอ่ะมันเป็นพาเวลพู
อ่ะเป็นยังไง
กี่โมงยังไม่เห็นสักอันเลย
เธอบล็อกหรือเปล่า
เป็น ไงบ้างตั้งแต่ EP แรกจนเนี่ย EP 8จะเข้า EP 9จนถึงข้าม10แล้วเนี่ยหลายคนก็ยังงงว่าสรุปแล้วคือสลับโพกันหรือเปล่า
พี่คือเอาจริง
เสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้
ตอนแรกๆเนี่ยสาววายเริ่มเรดาร์พังกันเพราะว่า
แต่ไม่พังนะ
แบบ คนนอกเข้ามาอาจจะงงแต่ว่าไปเรื่อยๆเนี่ยพอเจอน้องทูบเนี่ยค่อยๆรุกเข้าไปหาสารวัตรเนี่ยทุกคนก็น่าจะเรดาร์ถูกต้องแล้วเพราะสารวัตรนี่ตัวเล็กตัวน้อย
เออเออ
ไม่น้อยนะ
ไหน
แป๊บนึงแค่เขาสารวัตรยกกล้ามอ่ะหน้าทูบก็อยู่ในกล้ามเขาแล้ว
ไหน
<laughs> คือเขาเป็นโคกล้ามเตะเคกล้ามโต แต่ว่า inner aura ข้างในเนี่ยผมมันสามารถบดบังกล้ามเขาได้
หรอ เออแต่พี่ดู
จริงๆจริงๆพอคนเข้าใจผิดเยอะๆมันรู้สึกยังไงบ้าง
มันเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยต้องมาสนใจ คนเราจะได้แบบฉีกกรอบออกมานอกกรอบเรียกได้ว่ายิ่งกว่ากบนอกกะลา
โอ้โหประโยคเยอะจังวะ
<laughs>
ไม่แต่
ดูคุณทีปะเนี่ย ดูคุณทีปะเนี่ย
สรุปว่ายืนยันว่าเราเป็น
ภูพาเวลแน่นอนทูบสิงหา
ไม่ใช่เวลาที่เขาบอกว่าพาเวลพูอ่ะอาการเป็นยังไง ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะไม่ได้
อ่ะแล้ววันหนึ่ง
ไม่แต่อยู่ในเรื่องอ่ะคือสารวัตรเขาจะดูปกป้องเราตลอดแบบว่าตั้งแต่เจอผีเจอนู่นอยู่ในรถเขาก็ดูแลเราอ่ะ
เออ เออ
เอาพี่พาเวลเขาชอบพูดโอ้ยเดี๋ยว พี่พาเวลเขาชอบพูดว่า
อะไรวะ
ผัวข้าใครอย่าแตะอย่างงี้ เป็น feel นี้
แล้วเป็นไปได้ไหมถ้าวันหนึ่งแบบอยาก
ตอนนี้ยังไม่ได้
แป๊บนึงให้เกียรติหนังหนังไม่จบเลย
เลย เธอฟังคำถามให้จบก่อน
เออ
เออ
เป็นไปได้ไหมวันหนึ่งถ้าคนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นพาเวลพู
เออ
คือเข้าใจผิดแต่พอไม่ได้มาลองชิมจริงๆก็ต้องติดใจ
อ่ะ
กับเมหมาเด็กกับพี่คนสวย
เออ
เออมีเคยถามพาเวลไหมว่าพี่เออหรือว่าเราจะ
ไม่แต่ต้อง
ลองสลับกันดูไหม
ลองเปลี่ยนไหมลองคำถามเป็นคำถามแบบเชิงแบบวิชาเออ how to
ไม่ถามเรา
ไม่เปิดใจเลยเหรอ
รวบตึงภูพาเวลเลย
เอาเหรอไอ้ถ้าวันที่28มันเปลี่ยนเป็นพาเวลพูอ่ะ
ใช่ ก็งั้นก็ไม่มีแล้ว28เนี่ย
ประกาศก้าวเลย
เออแต่ว่ายืนยันว่า
แน่นอนภูพาเวล
แต่พอออกเสียงพาเวลภูก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะก็
ไม่ได้พาเวลภูมันจะไปซ้ำกับแบบชื่อพี่เขาแบบพาเวลภูมิ
โอเคโอเค
อ่า
yeah so ภูพาเวล
เอานี่ไงมันก็จำง่ายไง
เออ
อะไรนะครับ
มันก็จำง่าย
ไม่ได้เดี๋ยวมันกลายเป็นชื่อคนเดียว
อ๋อ
มันภูพาเวล
โอเค
สักพักหนึ่งผู้บอกว่า
yeah
EP 9ตายก็ได้ครับ เออ
<laughs> ตายแล้วอยู่ในบ้านหมอผีไม่ออกมาแล้ว
เออ แสดงว่าที่เหลือมันก็ยังแบบว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อย
หลังจาก EP 9 กับ EP 10 บอกเลยว่าเข้มข้นมากกว่า 8 EP ที่ผ่านมา
ๆอืม
คือมันจะเข้าสู่ part แบบสืบสวนสอบสวนที่ไปหาจุดกำเนิดของเรื่องราวนี้แล้ว
อ่า
เพราะว่ากลับไปที่
อืม
My Home เอง
อื
โอเค
ม
ไม่ผม
ศรีสะเกษ
บ้านเกิดเลย
yes
yeah
ใช่แบบอันนี้ยังเป็น
เออแต่หลายคนเลยบอกว่าแบบว่าที่เราไปสัมภาษณ์แล้วเราร้องไห้กับความเป็นทูบคือยังไงมัน
เออใช่
อ๋อ
สีฟองหน่อย
อุ้ยเพิ่งแบบเสียน้ำตาไปกับบททูบก็คือเอาจริงๆเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวที่มีปมของ background ของทูบแล้ว มันเป็นซีนที่ผมต้องเหมือนแบบมารู้ความจริง ใกล้จะได้ดูแล้ว EP 9 EP 10 ก็น่าจะใกล้แล้ว
มารู้ความจริงว่าสรุปแล้วเอ้าพาเวลภู
อันนี้ไม่ร้องไห้ อันนั้นแบบโกรธหน้าแดงขึ้นเลย
แป๊บนึง มันกำลังจะดราม่าดึงดราม่าอยู่
ผมกำลังจะมาแบบ
อันนี้อ่ะ
อากา
ดึงซึ้ง
อันนี้เป็นอะไร
บากาบา
นักแสดงกลับมานักแสดงกลับมาเมื่อกี้
อันนี้เป็นอะไร
อันนั้นเป็น Love Official
ไม่ใช่เป็นอะไร
อันนั้นเป็นภูพาเวลเหมือนกันครับ
พาเวลพูค่ะ
ภูพาเวลค่ะ
พาเวลพูค่ะ
ภูพาเวลค่ะ
กูว่าไม่ต้องไปทูบแล้วไม่ต้องรู้แล้วล่ะอยู่เนี้ย
อ่ากลับมาที่รูปอ่ะกลับมาที่รูปอ่ะ
ไม่คือที่ร้องไห้ที่สัมภาษณ์แล้วร้องไห้ออกไปอันนั้นก็คือเหมือนเป็นความในใจที่เหมือนว่าเราก็ตั้งใจทำมันแบบสุดความสามารถแล้วก็อยากจะให้แบบ ผู้ชมทุกคนเนี่ยได้มารับชมการแสดงที่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพัฒนาขึ้นไปจากเรื่องแรกไหม
อ่า
แต่เราก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็คิดว่า เราเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรับชมไปพร้อมกันครับ
แสดงว่าภูก็ได้ยินกระแสก่อนที่มัน on แรกๆใช่ไหมว่าเสียงเรานู่นนี่อะไรเงี้ยในความเป็นทูบอ่ะ
คือเอาจริงตอนแรกใน Pit Babe เนี่ยก็ ผมจะมีปัญหาเรื่องเสียงมาอยู่แล้วตั้งแต่ Pit Babe ก็ ในส่วนของ part ที่เป็นทูบเนี่ยก็ ใน EP แรกๆก็มีพูดถึงผมก็เห็นอยู่บ้างแล้วก็เหมือนก็ไปพยายามไปดูแบบย้อนแบบ feedback ตัวเองว่ามันเป็นยังไงว่าเสียงเรามัน ไม่ชัดในบางประโยคแหละก็ จะเก็บไปพัฒนาแล้วก็ทำให้ผลงานต่อๆไปมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
แต่หลายคนก็เริ่มชมว่ามันก็กลมกลืนไปกับความเป็นทูบเป็นหมาเด็กที่อ้อนตลอดเวลา
ก็อาจจะบางอันก็อาจจะใส่มาเป็นเหมือนแบบเสน่ห์ของการเข้าไปอ้อน
เออ
เพราะว่าถ้าเข้าไปอ้อนแล้วมันจะพูดชัดทุกคำมันก็จะแบบ
เออ เออ
พี่สิงหาครับมันก็จะไม่อ้อนก็เลยต้องแบบเข้าไปแบบแบบ
เออ
คือต้องใช้เสียงสองนิด
น้อยๆ
เออ
นึง
ใช่เสียงสองเสียงสามเข้าไปหน่อยแบบน้อยๆเข้าไป
อ่ะจริงๆเราถนัดอ้อนหรือถนัด อ้อนหรือถนัดอ่อย
ถนัดอ้อนหรือถนัดอ่อย อุ้ยตอบยากเป็นคำถามที่ตอบยากแต่ก็อ้อนบ่อยแล้ว ต่อไปอาจจะ ก็ยังต้องอ้อนอยู่แหละ
ตอนนึงถามพี่หรือคุยกับตัวเอง พี่เริ่มงงแล้วเนี่ย
<laughs> อ้อนสิเพราะเราเป็นหมาเด็กอยู่แล้ว
โดยปกติไม่ใช่คนขี้อ่อย
ปกติไม่ได้คนขี้อ่อยครับเป็นคนขี้อ้อน
แต่เรารู้ทุกอันเลยนะทุก EP เลยนะถ้ามันจะเริ่มอ่ะ
คือมันไม่ได้อ่อยไงมันแบบคือแบบพุ่งเป้าเข้าไปเลย
คือจะเอา
คือพุ่งแบบเต็มๆ
หมายถึงจริงๆเนี่ยมันเขาชอบคืบคลานไม่ได้ดูเหรอจ๊ะนี่ดูติดตาม
<laughs>
อ่ะให้ฝาก EP 9ข้ามไป EP 10และ12เลย
ฮะ
หมายถึงฝากเผื่อไว้ฝากเผื่อไว้ฝากเผื่อไว้
อะไรนะ
เผื่อได้ไปดูตอนจบด้วยกัน
คือก็อยากจะฝากศุกร์นี้นะครับกับ EP 9 สิงสาลาตายบอกให้เลยว่าจะเป็น EP ที่เข้าไปสู่จุดกำเนิดแล้วก็บ้านของศรีสะเกษเป็นบ้านของตัวทูปเพื่อที่จะไปหาจุดต้นตอของเหตุฆาตกรรมนี้และ EP 10 ตามมาติดๆกับเรื่องราวสุดซึ้งแน่นอนฝากติดตามด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับไอ้
ขอบคุณครับ
หยิบเพลงอินเสิร์ตก่อนจ้า
อินเสิร์ต
เทียบหน้ากล้องเทียบหน้า
พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องนี้นะ กล้องกลางก่อนนะครับ
เธอเพิ่งรู้เหรอ
โอเค1 2 3โอเค จ้า